เปื่อนบ่นั่น
เปลี่ยนบนเปลี่ยนก่อนนะบนสูง
<laughs>
เออ
ผ่าขัดหนาคือผมนี่แหละครับ
แม่เล็กเอาลงไปดิ
ค่ะเอ้ย อ่ะพี่อุ้มพี่อุ้มครับพี่อุ้มครับโอ้ยใส่ไห้เลย
เอาใส่ ให้ห้อง
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงคล โอ้โห อาบน้ำครับ อาบน้ำขัดตัว โอ้โห ได้ที่ขัดมาใหม่นะคะ ได้มาจากไหนคะที่ขัด
อุ้ย อยากจะบอกมาไกลนะ มาไกล
มาไกล มาจากไหน
จากอเมริกา
ป้าดที่ขัดมาจากอเมริกาเลยนะคะแม่
ไกลไหม ส่งตรงมาเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ขัดดีมากครับ เอา
โอ้โห ขัดดีมากเลยนะคะ มาจากไหนนะอเมริกา
จากอเมริกา
คุณแม่อะไร
คุณแม่เล็กส่งมาให้
อุ้ยจากคุณแม่เล็กนะคะ
โดยตรงเลยเนี่ย
ขอบพระคุณคุณแม่เล็กเพอร์กินอเมริกานะคะ คุณแม่
ถอยมาลูกถอยมา
นี่ค่ะ ส่งที่ขัดตัวมาให้มิ่งด้วยนะคะ
ถอยถอย
จากอเมริกาเลยนะคะแม่มิ่งใช้ของนอกค่ะ
ข้างนอกข้างนอก
มิ่งใช้ของนอกเลยนะคะ อะไรก็ใช้ของนอก <laughs>
เมืองนอกช้างนอก ช้างบ้านนอกโอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ช้างบ้านนอก
วันนี้ผมก็จะไปเที่ยวครับ อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเดินเที่ยวนะคะ มีของไปฝาก พี่ปีใหม่ พี่อุ้มบุญนะคะ นี่ยังเหรอ น้ำแรงเกิน เปา
อะให้กัดเหรอ กัดต่อโอ้ยปีเลยหลุด
<laughs> อุ้ย น้ำแรงเกินนะคะ
ไม่ใช่ ทางนู้นกัดทางนี้ก็เลยหลุด ถอยมาก่อนลูกถอยมาอาบน้ำรอๆกัน
หล่อๆดำๆเลย
ถอยก่อนถอย ได้แปลงมาใหม่แล้วก็ขัดตัวให้มันงาม มามามาถอยมา มาถอย
ตอนไหนจะไปนี่พ่อ มิ่งบอก อาบน้ำรอแล้วมิ่งบอกไม่ต้องอาบเยอะโอ้ยมันเปียกวิ
มามามา มาล้างรถเนาะ ล้างรถไปในตัว
รีบไปแล้วมิ่งบอกรีบไปแล้วพ่อ
อันนี้ก็รถ มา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 
ไม่รอแล้วนะ
มามาไปนะ
ขัดหูผมหรือยัง
มาถอยมา
หื
ฮะ
ถูหูให้ผมหรือยัง
ถูเรียบร้อยแล้วถอยมาถอย มาถอยอุ้ย
ได้ยินไหมนะ
มาถอยอุ้ย
บ่ได้ยิน
มาถอยมามามา
ก็ไปใส่ตรงนั้นว่ะตรงนั้นมันแห้งไหมจะให้มิ่งเดินมาทำไมทางนี้โอ้พ่ออันนี้ไม่รู้เลยเนาะ
มา มาเดี๋ยวมา ไปดมไอ้เพชรกินน่ะมามามา
ไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว เที่ยวแล้วนะคะ
เอา บนสูงดิสูง
โอ้โห
สูงดิ
อะไรครับเนี่ยได้อะไรมาเพิ่มด้วยโดนัทอยู่บนหัวด้วย น่าอร่อยจังเลยมิ่ง
มีเสียงเลยนี่
รสอะไรนี่สตรอเบอรี่อ่ะอุ้ยมีเสียงด้วย แม่มีเสียงด้วย ไหนดิเอาคือมาดังฝั่งนี้
อุ้มบีไปถึงน้อง อุ้มบีไปถึงน้อง
โอ้โหของฝากจากแม่เล็กนะคะจากอเมริกานะคะคุณแม่ฝาก คุณเพื่อนของคุณแม่นะคะมา ส่งให้กับมิ่งด้วยนะคะ จากอเมริกาเลยค่ะแม่ ไปค่ะเราจะไปเดินเที่ยวกันต่อโอ้โห ไปเดินเที่ยวกันต่อนะคะ มีของไปฝากพี่ปีแล้วก็พี่อุ้มบุญด้วยนะคะ ชึบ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 
พี่ตู้ก็เตรียมตัวออกกำลังกายก่อน
อ่ะถ่ายรูปก่อนเลยอยู่เฉยๆ
เอา
อยู่เฉยๆหยุด stop
บนสูง เออบนสูงบอกดิ บนสูงดิ สูง สูงอีกสูงเออ โอเค
อ่ะเป็นนายแบบแป๊บหนึ่ง
เป็นในแบบ ส่งคลิปไปทางต่างประเทศก่อน
เป็นนายแบบแป๊บหนึ่งมิ่งบอก โดนัทไหมครับแม่แม่โดนัทไหมครับ ขายโดนัทเหรอมิ่ง โอ้โห
มีเสียงด้วยนี่บอกไอ้เสียงยังมาพ่อนั่นแป๊บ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 นี่มึงมาเฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะคะอย่าไปเล่นไส้ด้วยนั่นเอาไส้ตูด้วยนั่นนะ
มีเสียง อาบน้ำมาลอยๆพอเด็ดใช่มามาปะ มานี่
<laughs> อยากเล่นนะผมอยากเล่นนะ มีของมาฝากพี่ปีครับ ดูน้องมาดูว่าพี่มิ่งได้อะไรมาฝากนะคะ
ไอ้เห็นไหม
เออ
น้องไมค่ามาดูเลยว่าพี่มิ่งได้ยังมาฝากพี่ปีเน
มานี่มานี่มานี่
เออ
าะ
มานี่เร็วเร็ว
นี่สาวน้อยของเรา
มามานี่มา
อย่าเล่นไส้มา
น้องสาวน้องสาว
เฮ้ย
เอาไปไปอันนี้เอานี่
เออเอา
ให้พี่ปี
ไปปีเอาเก็บไปดิเห็นไหมเก็บ
จากคุณแม่เล็กนะคะอเมริกาโอ้ยเปื่อนบ่นั่น
ไหนครับ เปลี่ยนก่อนนะบนสูง
<laughs>
เก่ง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 
ผ่าขาดหนาคือผมนี่แหละครับ
ขอบคุณมากนะครับแม่เล็กขอให้
ค่ะ
เอาไปใส่ยางเที่ยวเนาะสวยๆตัวเนาะเดี๋ยวพาไปเล่นไส้กู
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับผมกิจการอันใดที่แม่เล็กทำก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับสาธุขอบพระคุณ
ยินด้วยใช่
สาธุค่ะนี่โอ้ย
ครับ โอ้สวยสวยสวย
สวยสวยแล้วค่ะนี่
ผ้าสวยๆผ้าสวยๆ
ของอัน ของนอกของนอก
<laughs> มาจากอเมริกาเลย
โอ้สีถือใจไม่ใช่ถุงเด็ด
สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ
แล้วบอกเรื่องกันหวานเดียวซะเนาะ
เอาไปใส่ให้พี่ปีนะ
เอามา
สวยบ้ามิงวะ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
อ๋อให้พี่ปีไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เอ โอ้ยใส่มาแต่งไอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาเอิ้นเนี่ยก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
บ่แม่นแน่แน่แน่ลุกลุกมามามา
ลูกไส้กับสิเลนไส้แล้ว
บ่เล่นบ่เล่น ไอ้เขาบ่แม่นไอ้เขาเอิ้นหยังก่อนไอ้
แล้วจะแต่งตัวเลย
อย่าเล่นดินโอ้
พี่เดี๋ยวอาบน้ำก่อนพี่ปีบอกเดี๋ยวจะใส่นะคะเออ
เออ โอ้
ป๊า
ยเนาะ
ด
ปอดปอดแปดแปดใช่กันอีกเว้ย โอ
ชื่นใจ
้
ชื่นใจใช่ไหมมิ่ง
เออ
ไปค่ะ มีไปต่อให้พี่อุ้มต่อนะคะ มาต่อค่ะ มาต่อกันนะคะ
ไปของฝากจากคุณแม่เล็กอเมริกาไปบ้านพี่อุ้มบุญกันต่อครับผม
ต่อไปเราสถานีบ้านพี่อุ้มนะคะ สถานีต่อไปนะคะ
อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ
แม่ลุงจะนะพี่อุ้มจะอยู่ไหมนะคะ
บ่คนช้าง อาจจะไปโดนต้า
อ๋อ ควานช้างไม่อยู่ใช่ไหม
กลัวคนช้างไม่อยู่กลัวคนช้างไปโดนต้าเฮ้ยรถอยู่รถอยู่ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาจะไปค่ำๆกลัวอย่างเดียวกลัวคนช้างมาอยู่ช้างนี่อยู่แน่ครับ
เขาทางไหน
ทีละถ้าผิดของไง มันอยู่ฝั่งนี้พอดี
ค่ะไปค่ะ
กลัว คนช้างไม่อยู่ช้างไม่อยู่เนี่ย
พี่อุ้มครับ
หรือว่าอาจจะอยู่
พี่อุ้มครับ ผมได้ที่คาดหัวมาฝากครับ
ครับผม
ดูมะละกอ คุณแม่ดูมะละกอ ลูกใหญ่มาก
ก็บ่คำมาเอง มีคนอยู่ปะครับมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล
ไปทางไหนกัน้เนาะมีคนอยู่ปะครับ
วถึงแล้วถึงแล้วค่ะ
มีคนอยู่ปะครับ เฮ้ยทำไมไม่มี
<laughs> ไม่ใช่ให้มีคนอยู่เหรอ
มีคนอยู่ปะครับ
<laughs>
เอา เมียเฮ้ยเฮ้ย
เอาของไปส่งก่อนนี่ของไปส่งพี่อุ้มก่อนเร็ว ของไปส่งพี่อุ้มก่อนเร็วนี่
พี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
นี่แนวขัดหัวนะคะ
ผู้สาวหันตูดให้อย่างเดียวเนาะ
ที่คาด
ผู้สาวหันตูดให้อย่างดี
หัว นะคะ
ขอพันเลยขอพันเลยเฮ้ย
นี่ มาจากคุณแม่เล็กนะคะคุณแม่เล็กอเมริกา
มีของมาฝากมีของมาฝากว่าพี่อุ้ยเอาเก็บไปดิ
<laughs> เก็บเอาให้พ่ออูดเร็ว
เก็บ เออไป ดูนี่เอา
โอ้เก็บเก็บเวลาเก็บเก็บเก็บ
เออเอาเอาเอา
โอ้
เก็บมาเก็บมาเก็บเก็บ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออ
เออ ไปมา เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมดีๆส่งดี ฮึบดีเอาส่งดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บนะบน
เออ
อ่ะพี่อุ้มพี่อุ้มครับพี่อุ้มครับโอ้ยใส่ให้เลย
เอา ใส่ใส่ให้ใส่ให้
โอ้ใส่ให้ห้อง
จะใส่ให้เลยนะคะ
โอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
้ยเรา อาเค็ดนี่ยังอยู่หลังบ้านนี่นี่
จะใส่ให้เลยนะคะ
ไปหาของ
เว้
โอ
ย้
แม่เล็กจาก LA
จ้ะ
หวานหวานสีหวานหวานนี่สีหวานหวานนี่
USA อเมริกานะค
เนียน
ครับสวย
ะ น่ารักน่ารักนะคะ
ไอ้อะไรตุ้งติ้งน่ารักน่ารัก
โอ้โห
จะได้เห็นได้พอดีเลย
เหมือนสาวเหนือเลยใส่แบบนี้เนาะ เออเหมือนสาวเหนือเลยพี่อุ้ม <laughs> สวยค่ะ อุ้ยสวยมากเลย
พอดีอยู่
ขอบคุณคุณแม่เล็กนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ไปมิ่งไปแล้วนู่นกลับบ้านเลยได้มาส่งเลยก็สิกลับบ้านได้พุ่นน่ะ ไปแล้ว
ไป
ก็ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้ขอคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ